มีความหวานของ blackcurrant แบบบ่มๆฉ่ำๆหน่อย มันเป็นกลิ่นที่ดีนะ มันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ ปูนจะรอถึงปีหน้าไม่ได้แหละ ปูนจะต้องเอาเขามารีวิวในปีนี้เนี่ยแหละ Perfumelol สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ มาวันนี้ปูนกลับมาพร้อมกับแบรนด์น้ำหอมที่ปูนชอบเป็นพิเศษบ้านหนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือ Replica นั่นเอง ถ้าใครเคยได้ดูคลิปก่อนๆหน้านี้ของเรานะคะ จะรู้เลยว่าปูนเป็นแฟนของ Replica พอสมควรเลย ใครอยากดูรีวิวกลิ่นไหนเป็นพิเศษสามารถย้อนดูได้ที่คลิปต่างๆได้เลยนะคะ วันนี้นะคะปูนกลับมาพร้อมกับกลิ่นที่เขาตั้งใจรังสรรค์เป็นพิเศษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่น่าเสียดายมากๆที่ประเทศไทยเพิ่งจะเอาเข้ามาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ใจจริงอ่ะปูนก็อยากรอทำวาเลนไทน์ปีหน้านะ แต่พอได้มาดมกลิ่นนี้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ละ ปูนจะรอถึงปีหน้าไม่ได้แหละ ปูนจะต้องเอาเขามารีวิวในปีนี้เนี่ยแหละ และกลิ่นที่ปูนกำลังพูดถึงอยู่นะคะ ก็คือกลิ่นนี้เลยค่ะ Replica กลิ่น on a date นะคะ แค่ชื่อก็โรแมนติกแล้วใช่ไหม คิดดูว่าถ้าสมมติว่าประเทศไทยเอามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จริงๆนะปูนว่ามันจะต้องเป็นกลิ่นที่ชวนโรแมนติกมากๆเลย ตัวนี้เขาอยากให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เราไปเดทกัน ยามค่ำๆออกจะ feel กลางคืนกลางคืนนิดนึงนะคะกำลังจิบไวน์จิบเครื่องดื่มแบบหวานๆนัวๆเนาะกลิ่นของเขาก็จะ represent สถานการณ์ประมาณนั้นเลย เหมือนที่รูปที่หน้ากล่องของเขากำลังจะบิวเราเนี่ยแหละ ออกตัวก่อนนะคะ ปูนไม่ใช่นักดื่ม ดื่มเดียวที่ปูนดื่มก็คือชาเขียวชานมชาบูเท่านั้น แต่พอจะทราบมาบ้างเหมือนกันว่าตัวไวน์เนี่ยเขาจะใช้ผลไม้ที่แตกต่างกันไปนะคะ แน่นอนว่า Replica ขวดเนี้ยก็จะเอากลิ่นของผลไม้ที่มันหมักบ่มรวมกับ accord note เนี่ยให้ความรู้สึกเป็นกลิ่นไวน์เหมือนกัน แต่เขา blend ออกมาได้ดีมากๆค่ะมันเป็นกลิ่นที่ดีนะ มันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ เปิดโน้ตให้ความรู้สึกแบบ sharp sharp แต่มีความหวานของ blackcurrant แบบบ่มๆฉ่ำๆหน่อยนะคะ เขาเสริมความหวานฉ่ำด้วยกุหลาบนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกว่าเป็นกุหลาบอะไรก็ตาม แต่พอมาผสมรวมกันแล้วเนี่ยปูนว่ามันเป็น blackcurrant ที่ฉ่ำมากๆ และไม่ต้องกังวลเลยว่ากลิ่นนี้มันจะดูหวานดูฉ่ำดูเลี่ยนเกินไปหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เขาตัดโน้ตความเลี่ยนตัวนี้ด้วย patchouli ค่ะ vetiver นะคะ มีความมอส ความเขียวๆ green green นิดนึง เมื่อเราดมไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ กลิ่นของเขาจะทวีความหวานนัวมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เขาจะทวีความหวานความฉ่ำของ blackcurrant รวมกับ vetiver แล้วก็มอสเนี่ยให้ปูนได้กลิ่นอยู่เรื่อยๆ ลองนึกภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ มีกลิ่นไวน์กลิ่น blackcurrant ฉ่ำๆแบบนี้อยู่ใกล้ๆ มันจะต้องเป็นเดทที่ดูฉ่ำดูนัวดูโรแมนติกมากๆเลย แล้วก็พิเศษมากๆกลิ่นตัวนี้นะคะ On a Date เนี่ยนะ อยู่กับปูนได้ยาวจนถึง หก ชั่วโมงเลย สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย แต่ถ้าอยากให้ได้ feel ตามที่เขาแบบ represent จริงๆอ่ะตอนโพเพค่ำๆที่มีเดทนะ หยิบขึ้นมาเติมสักนิดนึงปูนว่าเสริมเสน่ห์ให้เราได้ดีมากๆ และโดยปกติแล้วกลิ่นของ Replica จะค่อนข้างยูนิเซ็กตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ปูนว่าสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย กลิ่นของเขาแม้จะมีความหวานแต่ว่าไม่ใช่ผลไม้ที่ให้ความรู้สึกหวานเลี่ยนอะไรขนาดนั้น Black Currant มันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหวานฉ่ำหวานลึกสักนิดนึง ไม่ได้หวานจี๊ดจ๊าดอะไร แล้วก็หวังว่ากลิ่น On a Date กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่เพื่อนๆชอบอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ส่วนตัวปุณแล้วปุณมั่นใจเลยว่ากลิ่น On a Date อันนี้จะติดอยู่ใน Top ไฟว์ ของ My Favorite ที่กำลังจะถึงในปลายปีนี้อย่างแน่นอน ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Perfume แอล แอล ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย